วันนี้ Ducky brownie เข้าครัวนะคะ วันนี้จะทำเป็นเมนูมักกะโรนีผัดพริกแกงนะจ๊ะ อันนี้ก็จะมีกระเทียมเนาะ แล้วก็มีเส้นมักกะโรนี แล้วก็มีหัวหอม หัวหอมซอย แล้วก็มีผัก อันนี้ผักตามใจ ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ ใครชอบอะไรก็ใส่ใส่ไปโลด <laughs> เรากินเองอยู่แล้วใช่ไหม อันนี้ก็เนื้อสัตว์เราใช้เป็นเนื้อหมู เนื้อหมูแล้วก็ไข่สองฟอง แล้วก็คนอร์หนึ่งก้อน อาจจะไม่ใช่ ตามใจชอบเลย อันนี้ก็เป็นพริกแกงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเริ่มลงมือกันได้เลยนะคะ แรกนะคะ เราจะใส่น้ำมันลงไปก่อน แล้วเราก็จะใส่กระเทียมตาม ใส่ไปเลย ใส่ แล้วก็หัวหอมผัดเพื่อให้มันหอมหอม ผัด ผัดเลย ผัด ผัดไปเรื่อยๆจนมันหอม หอมหอมกลิ่นหอมนะจ๊ะ แล้วเราก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไป ใส่ไข่ลงไป นี่ใส่ไข่ลงไป นี่นะคะ เมื่อเราใส่ไข่ลงไปแล้วเราก็ผัดต่อ ผัดต่อ ผัดต่อ คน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  ตามด้วยผักของเรานะคะ ผัดต่อ จากนั้นเราก็ใส่พริกแกงลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดต่อ ใส่น้ำนิดนึงนะจ๊ะ นี่นะคะ เราก็ใส่ พอเราใส่พริกแกง แล้วก็เติมน้ำลงไป แล้วก็ผัดต่อเคี่ยว เคี่ยวไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นเราก็ใส่เส้นมักกะโรนีลงไปนะคะ โอ้ ควันขโมงเลย แล้วก็ผัดต่อจ้ะ ก็เคี่ยวจนมันงวด งวดแล้วก็ผัดต่อ ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ขั้นตอนนี้ก็ปรุงรสได้ตามใจชอบได้เลย เมื่อมันงวดลงแล้วก็ตักใส่จานแล้วเสิร์ฟได้เลยจ้ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ดูน่าอร่อย ไปทานกันก่อนนะคะ